สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาลงเรือนะครับ ลงเรือหาปลาครับผม อากาศก็ครึ้มๆ ครับ เป็นลมพร้อม จักสิกินบ่กินพี่น้อง จักสิได้บ่ได้ปลา ไปลุ้นกันเบิ่งครับ ไปครับพี่น้อง ถืกครับ ถืกอยู่ ถืกแล้ว ถืกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวมันปล่อยหล่นครับ คือมันบ่ กัดบ่ถืกเนี่ย เรียบร้อยครับ อัดเบิ่งพี่น้อง อัดเบิ่งกันนะ อยู่บ่ โอ้ย ปลาค่อน้อยครับ ปลาช่อนเล็ก โอ้ย ของแล้วพี่น้อง ของแล้ว ใจเย็น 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 ใจเย็นเย็น อย่าหลุดเด้อ ช่อนเล็ก โอ้ย อย่าไปแห้ง โอ้ หลุด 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 เรียบร้อยครับพี่น้อง มาแล้วครับ ปลากระสูบสมอพี่น้อง เสี้ยนกัดใบหลิว มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ พี่น้องครับ กลับฮอดบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวเบิ่งผลงานนำกันครับ พอได้ป่นอยู่ครับพี่น้อง น้ำขึ้นครับ ปลาเข้าไปอยู่ในอันริมฝั่งเลย ตีเข้าไปใส่บ่ได้ครับ ตีเหยื่อเข้าไปหาบ่ได้ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง ได้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ